อ๋อแม่แม่เร็วๆแม่ไอ้ยังมัน
โอ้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 
อีไทยไง
อีไทยไง
อีไทยไงเออ โอ้ นกเขาอย่างก็คือนี่คือไส้นกเขา พี่น้องไส้นกเขาไง เออหลุดมือเอาไปหลุดมือทั้งหน้า
ขาคือเป็นกึ่งเงืองกลางงา
ปีนบ่ เป็นตะท่านป่าน้ำเขาบ่นี่โอ้โห
เออ
อีไทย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  โอ้ โอ้
ไปอีไทยเด้อ
แหงมาได้ยังสี่อีไทยสี่โตพี่น้อง สักวันต้องเป็นของเราแน่ ดีครับพี่น้องแดดแท้ตอนนี้บ้านใบซีเนาะ ไม่ยกสะดุ้งยวน เขาเอิ้นนี่อย่างนี้ น้ำลาด
น้ำท่วม
เออมองน้ำท่วมมองทางไปราชภัฏนี่พี่น้อง สะดุ้งออกมากะเท่าไหร่เกาะสองเซน
สองเซนแปดศอก
สองเซนแปดศอก พี่น้อง จะยกอะไรได้ละทีมงานก็ได้ บุญให้เบิ่งตอนใส่เลยนะพี่น้องนะ เอาทารุณไปน้ำกันมาหลายคนเอาไหมข้าวของได้นั่นข้าวของได้นั่น ปลาแว่นเจ้าพี่น้องเอาทารุณไปน้ำกันครับมาหลายคนได้ผู้ตุ่มผู้เม อันนี้ทีมงาน อันนี้ข้างปิ่ม โอเคพี่น้องไปลุ้นกันครับ ใช่
จะมาแดดคักแดด
นึกว่าแดดนึกว่า
แดดยังกระดอกเดีย
ขี่กระเตอคือหลาย
ฮะ อันใด
<laughs> อยู่ผู้เดียวตี ลงมาพี่เด้อมีหมู
มาอยู่น้ำกันด้วย
มันบ่มีหมูกับมาทั้งเพ มาสลับกันยกกับคู่เม่นี่
มันก็เป็นเม็ดเม็ด
มันก็เป็นแดงๆสะดุ้งสั้นออกนะเพียง กีกระเตอร์เหรอ
แต่สิเจอต้องอมน้ำไว้เนาะ
ไว้กระแสน้ำไว้ เป็นปลานิลปานเล็กนี้
อ๋อข้างขีดไว้ ปลาเรียนนะครับ
ผ้าแล่นนี่บ่
เอาปลาไม่เล่นที่นี่เหรอ ปลาบอเลียนซ่องเฮา นะอุ้ย
โอ้ยขับของสามตัว
สี่
ปลาแวนเจ้า พุ่น ข้างขวดใดป่าอย่างนั้น
ไอ้สารละโต
กระมานอยู่
น้อย
แค่ก็ขับของอยู่กับมานอยู่ โอ้ยคุณตุ่มพุ่นอ่ะโอ้ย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 แต่แต่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นล่ะ
มันหนักปะนั่นบ่ปลาแต่สองโลแต่
นักน้ำสีเหลืองบ่
โอ้ย
ขาคือเป็นกึ่งเงืองกลางงา
ปีนบ่ เป็นตะท่านป่าน้ำเขาบ่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เห็นบ่
เอ
โอ้
อ
โหอีไทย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 
ปลาอีไทยพี่น้อง
โอ้โห
นั่น
โอ้
ปลาอีไทยเด้อ
แหงมาได้ยังสี่อีไทยสี่ตัวพี่น้อง
เออ นั่น
สักวันต้องเป็นของเราแน่ แล้วก็เฮียนึงเถอะเบิ่งเด้อ
แหม
อีกต้อยม้อยเลยสนุกนั้น
เก้าบ่แม่
รอดบ้องแบกรอด
ของเก่าพี่แหม่
ฮะ
กลับไปหมองเก้าพุ่นละ
เดี๋ยวอีกจักสี่ห้าบาทเกิน
แม่ปูแน่ปูไม่ได้เก็บ
เฮีย
บอเฮีย
อย่าอย่าเนื้อตักเฮียมากเลยตอนนี้
อย่ามาบูรจีกันเด้
เสร็จละเสร็จละไม่อีกไปไม่อีกไป เน
อ้าว เออ
อ่าเห็นบ่
<laughs> บอกคือจังหลวงหลายนะตัวเดียวนึงแหม่
เออมวนเด้
เอ อ
สี่เด้อ แต่มาเที่ยวบ้านประโดน่ะไม่เป็นอย่างนี้นะ
เออ
มึงนั่นละปลากระของนะ
โอ้ทราบลาบพี่น้อง
ของก็
ข้าวของเขาเป็นฝูงเลยพี่น้อง
ของนะเป็นฝูงเลยค่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่แต่ว่าเฮาเฮา
แสดงว่าแลนอยู่แลนอยู่สู้ๆทุกคน
โอ้
<laughs> ยกไปยกไปเซ่ไปสิ มาแม่มาแม่ เออคาบของ
อืม เอาแม่เจ้า ห้าตัว
แนวตากแหม่ทั้งหัวแหม่
เอามาค่ะ
ว่าสะดุ้งมันห่างคนมันก่อนนะ เอาแล้วเรากับมันกิน มันห่างเป็นปลาน้อยนะนะว่า
นี่ยังสามเส้นบ่
เท่าไหร่ก็มัน มันเท่าไหร่
เอ้ยสองเครื่องคือกันเด้โอ้ยวันนี้สองเนาะ
ที่สอง
อันนี้สองอันนี้สองเครื่อง
ทอดน้ำทอดปลา
เอาทีมงานยกเอายกเอาคือจังป่าหลวงป่าหลายเนี่ย
เอาเนาะแต่ไม่เพียมันเข่า แต่ไม่เพียมันลอยมาก
ปลาตะเพียนใหญ่ติ
ปลาไงมากกับว่าเรือแล้วเจ้า
นี่เป็นจ้า
งานกูตุมาน
รักคุณ
อ๋อแม่แม่เร็วๆแม่ไอ้ยังมัน
โอ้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 ยี่ไทยใหญ่พี่น้อง้
อีไทยไงโอ อีไทยไงเออ
เออ
โอ้
โอ้ย
นกเขาอย่างก็คือนี่คือไส้นกเขา
ก้อยนก
พี่น้องไส้นกเขาไง เออหลุดมือเอาไปหลุดมือทั้งหน้า
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยคุณเมย์เห็นไหมนั่นน่ะ
อะไรล่ะ
บ้วยบนนึงนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้
มันอยู่ข้างหน้าน่ะจัดการเลย
จัดการมันเลยล่ะ
โดดลงเขาเสียบมัน
เมาคีล่าสัตว์ได้ปะคะ
ปลาตองไงเนี่ยเลย
เขาผู้ใดภายในแบบ
เขาคู่ไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามันอยู่หน้าเรา
โอ้ยอยู่ใส่นอตัวใหญ่กัน
เตรียมตัวเออเลยแล้วฮะเออ
อืม ไม่ ไม่อย่างคือมาหากัน
โอ้ยไงน้ำเย็นรู้แต่พายกอยู่
ขับของเนาะ
<laughs> เอาเพราะใดอีไทยเราบอกขับของเลยมาเลยว่างานนี้ว่างานนี้เก็บตะขับของเพราะใดอีไทยเราบอกขับของแล้ว
เอาที่ได้ปะ
ที่แรกเลยเก็บออดขับของตัวสองตัวนะ
ทอดแซ่บกินยังขึ้นหมด
ได้ตัวใหญ่แล้วลืมตัวเล็ก อุ้ยอุ้ยมันอย่างคู่ตุ่มแล้วคือฟ้าวส่วนแท้ไม่อย่างล่ะ
ยังล่ะ
ไม่อย่างล่ะคู่ตุ่มไม่อย่างคือฟ้าวแท้ <laughs> เห็นแล้วฟ้าวส่วนแล้ว
โอ้พี่อยาก
<laughs>
พอมีอย่าง
บ่ไม่อย่างบ่อย่างเอฟเฟกต์ใส่ซื่อๆเฮ็ดให้คนท่วงเฮ็ดให้คน
ตั้งปลาตรงน้ำซื่อๆบอก อ่า
โอ้มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างไง แล้วมันก็แล่นมาหาคู่เม่ป่ะนี่
ปลาโจกไงมาเขา โอ้ย
เอาไม่อย่างล่ะ
พูดได้
โอ้ยเฮียโอ้ยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเลยพี่น้อง
หัว กันมาข้างๆละโต๊ะลงออกห่างปั๊บลงต่ำ ไหลมาพอมาพอมาตกปั๊บ ค่ะ งูของเรา
พยายามเสียวเสียเสียดายเลยเนาะ
เออปลาแวนเจ้า เอาซะก่อน
เป็นยังไงเนี่ย
อุ้ย
ขนาดปลาแว่นก็ยังหลุดน่ะ
เออ ขนาดปลาแว่นก็ยังหลุดเลย ปลาขาวอะ
ไอ้มงเนาะคือจังบ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ แน่แน่มันนี่ เหตุการณ์ปกติ
เหตุการณ์ต่างๆถ้าการงูอีกเนี่ยน่ะ
เนี่ย
อ่ะจริงๆนั่นไงลอยป้อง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 
ใส่
เห็นหรือยัง
อือ
นี่นี่นี่มาตรงหน้านี่นี่นี่ งูน่ะนะ
เอองู
ว่าเห็นดอก
ก็เห็นดอกว่าสันหัวดำป้อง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 ไป
อ่ะหมดแล้ว
อ้าว มุดล่ะ
อ่ะไปแล้ว
ลองสาว
อ๋อ
มากออกมาเลยนะ โอ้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 เรียนไฟ
โอ้ โอ
เอ้ อ เรียนไฟสอง
เรนไฟเรนไฟ คือจังตัวบเลือบล่าเนาะสองตัวนึงกันเลย สวยด้วยล่ะเอาสวยอยู่นะ เอาคือปิวเขา คือปิวเขาฟางยังสั้น
โอ้ยจะยกเอา มีซอยบ่
มองเก้า
ของคู่ตุ่มเขาเรื่อยๆอยู่ดิ
อืม เป็นหมองเรียนเก่า ของทางพูนอยู่ไปเรียน
เอออย่าไปทางผูกกับซิเลียนดีดิฮัน
แม่กว้างขวางกำลังเขา
เอาไม่ยังไม่ยังยังสะดุ้งก็ตีแห้งเถอะ
ของ
พี่
เอาปากกำ
โอ
อุ้ย
้
ปากกำปากกำ ไปอีกกำ
ไปเกาหรือไปไทย
ไปอีกกำนี่ปากกำ
อ๋อ ปลาเมียฝรั่ง
นี่คือคนเขียนไปของเพื่อน เลยวี
เลยคู่ตุ่มไปนะเหรอ เลยคู่ตุ่มไปนะบ่
บอ มันจะขึ้นหมองเกา
นั่นแหม่คู่ตุ่มแล้วเขาเรื่อยๆดิ คู่ตุ่มแล้วได้เรื่อยๆสนดอก
เออลองไปหมองเกาสักกัน
เออลองไปมองเก้าสักก่อน
น้องมองเก้าแหม่
ลองไปหมองเก่าพี่ละ
แม่มันไปได้เหมือนนั่นน่ะ
ถ้าบอกคือ
เรามันมาตัวบ้านนี่
อ๋อได้
ร้าน
ไปได้ไหมอย่างไร
ได้มาเลยสบายสบายชิวๆแล้วเราก็หลบ หลบไม่ได้ก็ถอดหัวออกไป
ป้าอยู่ไกลมันต้องในยกพ่อไม่รู้สิเมื่อยว่านี่ล่ะ
เราต้องยกพร้อมๆกัน
ถูกต้อง เอาลูกเป็นเกณฑ์เลย
เอิร์ดเอิร์ด
เป็นแต่มันโดดออกทางนี้ถึงขึ้นตั้งไหน
น้องมาของเขา
อืม อ๋อข้างเลย
หนีเป็นเกย์ เออ หน้าจอหน้าจอครับ
โอ้อุ้ยหมูทอกหมูทอกหมูทอก
โอ้ แต่หมูทอดพร้อม
ได้หมูทอกด้วยนะครับ อุ้ยคือมีหมูทอกว่ะแต่เก่าบ่เคยได้หมูทอกได้อยู่นี่ บ่แต่เก่าบ่ได้หมูทอกได้อยู่นี่คันบ่แม่นอั่นสุรพรแหม พี่น้องได้หมูทอก หมูทอกกับข้าวหน้า เอาจับปุ่มโยนลงไปเลยแหมจับปุ่มเดียวลงไปเลยแหม
เฮ็ดบ่เป็น
เอา หมูทอกกับปากมือหั่นตัว
ฉันไม่เคย
อุ้ยหมูทอกแล่นแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
เอาแม่เอาแม่สิว่าเอาก็ได้เด้อแม่เอาแม่ หลุดหลุดหลุดว่าหลุดหลุดว่าหลุดหลุดว่าหลุด หลุดเรียบร้อย <laughs> คันว่าหลุดนี่ผิดปกติห่วย แน่
แน่ได้ ครูเมฆคือล่ะบ่อยู่หั้น
ไม่ค่อยไม่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาใจเย็นๆ
ไปบ่ เอาสาม
คือยังไงก่อนสิ
คือประเด็นแต่เอาที
คนว่าสะดุ้งเจ๊ซอคนว่า
อ๋อ
อุ้ย
เจ๊ซอมันเล่นในการโคโค
ไม่เรียนหรอก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ย
หมา แบบ นี้แหละนะคะ
หัวอย่าแซงอย่าแซงข้างปิ่มเวลา <laughs> รู้สึกว่าเราจะแซงแล้วนะ
แพ้นะ
ไปอย่างไรตรงไหนไปไทยหน่อยเหรอ
ใช่หน่อย
ไปไทยหน่อยเออ
ยาตาแล้ว
ต้องเปลี่ยนให้ไอ้ตุ่มคือแบบเปลี่ยนให้น้องนี่
เออ ไปไงโดดนั่นเนี่ย
ของคุณตุ่มแล้วเอียงข้างหนึ่งมันจะโดดมาทางนี้เลยครับ คันโดดมาทางนี้คือออกเลยดิ นั่นดินั่นดิ
นะ อุ้ยได้อีกแล้ว
โอ้ยปลาหมูแลนเด้ข้างปิ่ม
ห่างเนาะ
มันคือโหสองคน
ปลาหมูแลนเด้อพี่น้อง
นั่นน่ะปลาหมูนี่แหละนี่แหละจะได้ปลาหมู
นี่ปลาหมูแลนแล้วนี่ได้คู่ตุ่มก็ได้คือกัน
นั่นน่ะ อยากได้ได้หมูเอ้ย
หมูมาเด้อหมูหมู
ได้แต่ได้แต่ของ ไม่แน่ปลากระป๋องใหญ่
เล่นของไปก่อน
มันเล่นของนะเนี่ย แม่ไปก็หาเนาะ แม่มันน่ามันนั่นพร้อมได้
ถ้าหยาไปจังหน่อยน่ะปลาคือสิแลนดีเนาะได้ไหม
เอาเดี๋ยวมัน
มองกกแก่ไหม
นี่แหละมันเริ่มถึงแล้วตอนนอกที่น้องหมูวาน มันต้องที่มาอยู่บ่สนะ ไอ้กระปูพักกันเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนรอบ
มาเพราะว่าขา เพราะว่าขามันยาวบอบอบอหมายถึงขามันยาวกว่าสะดุ้ง มันโคมันโค
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ น้องคือซันโดดโดดโดด
ว้าวปะ
เอาแล้ว
โอ้ย
<laughs> ขานยกน้ำเด
พายก
ดูสิ
้
โอ้ย
จะเป็นผ้ายกเร็วขานยกน้ำเด้ติ
แม่นเนาะคุณน่ะ เล่นของอยู่นี่แหละหนูครับพี่น่ะ
โอ้ยคุณ
เอ๊ะ แต่ขอบของ
ได้ครับของคือกัน
ป้าแว่นเจ้า
โอ้ย
อาจจะพาลงสิยอมซาซา
ผ้ายกเร็วหลายพันโอยโอยอยู่นะ
รุ่นน้ำคุณครูไปสกอน
ยกมันไม่ไงอันนั่นถ้าพี่ไม่อยากกันอยู่ใกล้แล้วไม่รู้พี่ก็ได้ป๋าเนาะพี่ก็ยกขึ้นไปก็มันก็ได้โยนทิ่มนะนะ
ฮะ
<laughs>
ไอ้พี่ เอ้าแหม
ผู้ใดยะใด
ห้องก็บ่ได้เด้บาดนี้
ผู้ใดยะท้องวะ
ไอ้ เบิ่ง ไม่ไงหยังเนาะลืมซื้อทั้งอยู่ทั้งมัน หมู่เก้าพุ่นล่ะ
นี่เดี๋ยวนะมัน
ยายหยังเนาะ จำชื่อแล้วบ่ได้ยายพรยายพร
<laughs>
เออ
แต่เบิ่งถ้าน้ำท่วมถ้าหนาสีส่งซิกให้เรามีผู้นี้ล่ะ ก็ให้แต่หมู่ได้น่ะน่ะ
เออ
โอ้ยสั้น
เออแต่เห็นแล้วอยู่หันพี่สิบ่อยู่แล้วพี่ไปทั้งนี้
<laughs> หลีกเราเลยมันวะ
เอาเด้อ
เนี่ยเร็วเถอะดิ
ไอ้เนาะ
นั่น
อีรู้ถือพี่หาบ่
อีหยัง
คาบของมาแล้วหนึ่งตัว
ถือ
สองตัว
โอ้มีตะขาบของ
ตัว
อืมอ้าวมันตัวใหญ่จ้ะ
ปลาอย่างงั้นปลาขี้เดือด
ที่เดือด
ของตัวใหญ่เนาะ ถือแม่บ่แม่
ตอนนี้ตักเอานะมันหลายตัวเลย
ก็ถูกแล้วเขาก็ถูกแล้ว เมื่อวานนี่คือปับคือปับเนาะ มันสะดุ้ง ลูกค้าสะดุ้งมันบ่ตรงบ่ ว่าว่า
อู้ยน่ารัก
ร้อย บอก
คือรถนั่งตอกแถ
เออ เอาเด้อ
อืม
<laughs>
ขายยกสะดุ้งย้อนอีรุดพายก
อุ้ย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 
ละ
อู้
อุ้ย
อู้
อุ้ยอุ้ย
อู้ อู้อู้
โอ้
เสริงเสร
คุยรามส่งอุ้ยสิอยหรือคุยราม
ง ซอยซอย
เอาคือเข้าพร้อมกันเด้อเหือ
ต้อง
จะไปใส่เด้ออยู่นี่เราเด้อบัดนี้เด้อ ของข้างเขาบักหลายหนึ่งเดียวหัน
เอาไปคือเงียบไปตัว
มันบ่
มาพี่ มาพี่
เอาอยู่ไปสะก่อนนะเฟิร์
จาก
บ่เว้นก็ว่ามันอยู่นี่ล่ะตื่นก็มู
เอาสิพ่อปีดคลิปเลยพ่อเบิ่งเปิดเบิ่งผลงานได้ไปนี่ได้บ่
ก็ได้
บ่โดดออกบ่ โดดบ่
พาไปจักหน่อยเฟิร์
พ่อไปไทยแม่โดดออกบ่
โดนแล้ว
มาพี่ นี่ของมาเป็นฟ้า ลองเบิ่งแล้วเราจะลูกมันขาตรงแหน ลงได้บ่ถ้าไอ้เมย์ไปอยู่น้ำได้เนาะ
ลงได้บ่
แล้วว่าขาจะต้องมีเท้าลอยไปน้ำก็ได้ ทำลงลาแล้วก็หวัง ทำสะดุ้งลงแล้วก็จังหวังไป
เอาเด้อ
เฮ้ย ครับผม อือหือ
อุ้ย
อืม
สะดุ้งเขาเป็นจริงๆ
อืมมิด
นั่น
มิดกันนั้น
นั่น
แป๊บ
แปรแปร
ก็แบบ เห็นเขาเป็นปลา น้ำเปล่า
อันท้ามือขึ้นเป็นจั่งซี้ล่ะนี่
เขาไม่ยังไงหนูไม่เชื่อ
เนี่ย
มันก็เลยหัก
แกมาเหมือน
แตกจั่งซี้
จักแล้วเห็นด่ามเห็นยังไงแต่ว่าจับที่แรกก็เป็นงงโกงลงงงเลยดิ จับไปเรื่อยๆมันก็โยกไปโยกไปตาม เอานี่มันสิบ่หักอีกบ่นี่
เอาบ่หา สะดุ้งน้อยบ่ได้เป็นหยังดอกมันมันบ่ได้รับน้ำหนักหลาย
เฮ้ยอุ้ยหมูทอกบ่นั่น อุ้ยปลาหมูแหมปลาหมูแหมมีไปพูดเลยได้ปลาหมูแหม
ไปพูดนี่นะ อืมอืม เขาไม่เป็น เรา
ผู้ตุ่มได้ปลาหมูพี่น้อง ผมละชอบให้ได้ปลาหมูนี่
เนี่ย
รอเราไป
เอาเด้อ
อ่า
ดาวเกียร์กัน
ไหมนี
อีห่ยังล่ะนั่น ซอย
ก้อย
เอาแนวตักเอาเลยนั่น เฮ้ยซอยอยู่บ่บ่แม่น
คุยล่าง
ซอยข้างลาย ซอยอยู่แห่งซอยข้างลาย อุ้ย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 โอ้โอ้
นั่นแหละมันมา โอ้โอ้สาวไปละ มันไง
เอาเอาเอาขาขาไปไปไปน้ำน้ำแล้ว
ต้องไปหาเล่าพุ่นละสองเส้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำน้ำ
อืมค่อยไป ไป น้องขาสะดุ้งให้ร้านนี่แหละคือไม่ยอมเอา
เอาอีกเทีนึงสิได้ปิดคลิปได้ไหมมันโดนแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเด้อ ไปทายคุณครู
เข้าอยู่บอกคุณครูก็ได้
นี่แบบนี้
พอมีใจ ครับพี่น้อง ก็เข้าเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ว่าคือบ่มีโพงพาง เข้าเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ แต่ว่าเบิ่งผลงานได้บ่นี่
ก็ย่อคือสกิลา
เอาให้เบิ่งกันนะ เบิ่งผลงานดูคือเห็นได้ไปไทยอยู่นะ มันสิบ่โดดออกบ่ล่ะฮือ
มันก็จะจุ่มน้ำ นั่นเด้ ก็ได้หลายอยู่
เอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งบาทสุดท้าย มาอีกนะนะอีไทยเนาะ
เอาเด้อ
เอาละเด้อเอิม
เอ้า
เอาเอาเอา
บ่มี
โว้ย เข้าทางพุ่นกับมาหือ